ดาวเริ่มต้นเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณราว ห้าหมื่น บาทครับค่าสามารถออกรถได้เลย สวัสดีครับอ่าครับวันนี้เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เรามาในรุ่น สี่ประตู Highlander X Series เกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดครับผมราคาจะอยู่ที่ เก้าแปดเจ็ด ครับตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าอยากรู้ราคาก็ตามมาชมกันได้นะครับผมนี่ครับผม หน้ารอๆดูๆกันเลยครับผมมีสเกิร์ตอะไรเรียบร้อย มีสติกเกอร์ที่ฝากำโพงครับ X Series เอกลักษณ์ X Series ก็ต้องมีสัญลักษณ์isuzuสีแดงครับผม ครับเราตามมาชมรอบรถกันได้เลยครับผม นี่ล้อแม็กดำครับผม นี่isuzuสีแดงครับผมสัญลักษณ์อย่างว่า X Series แล้วก็มีสติกเกอร์ตัว X ที่ แก้มนะครับผม เราก็มาดูครับ จะมี roll bar ด้วยครับผมนี่ roll bar หลัง รอครับผมตัวนี้อย่างว่าครับสายปันดุ คนปัน X นี่ X Series ต้องเขียนว่า ว่าท้ายต้องเขียนว่า X Series ครับผมนี่ ด้านหลังก็มีสติกเกอร์ด้วย ราคาตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับผมเก้าแปดเจ็ด อันนี้ตั้งนั้นถ้าลูกค้าสนใจก็เหมือนที่บอก ใจดาวเท่าไหร่ก็ติดต่อกันมาได้นี่เราดูภายในนิดนึงครับผม มีจอมีกล้องเรียบร้อยนี่แผงประตูข้างครับผม เป็นหนังเรียบร้อยเล่นเส้นแดงครับผม ด้านหลังก็เหมือนกันครับผม อืม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เหมือนที่บอกครับ ดาวเริ่มต้นเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณราว ห้าหมื่น บาทครับค่าสามารถออกรถได้เลย ยอดผ่อนก็ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นสี่พัน นิดๆครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเอกสารของลูกค้านะครับผม ขึ้นอยู่กับแหล่งที่มาของรายได้ครับผมนี่สนท่านใดสนใจก็ติดต่อกันมาได้ครับผม